สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ มื่อนี้หาสิมารีวิวนาปรังค่ะ แล้วก็มาเจอคุณลุงกำลังเกี่ยวหญ้าให้มอมออยู่ค่ะ ให้ควายเพิ่นคุณลุงคนเก่าแล้วค่ะ คุณลุงเอ พ่อน้องปุ๋ย อยู่บ้านเฮานี่ละบ้านโนสาดนี่ละ นี่นะคะ เป็นนาปรังของเอ แม่เพรียว ชาแนล นะคะนี่ ใช่หมดเลยค่ะนี่ แปลงใหญ่ค่ะ ยาวถึงพูน ถึงเอ ที่คนเอกกำลังเลี้ยงควายเนี่ยค่ะยาวถึงโน่นเลยของเอแม่เพียวเนี่ย ธรรมชาติสวยงามค่ะ ค่ะขนาดเลยบรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวจะมาถามไถ่คุณลุงเพิ่น พอดีมาไล่นกนาปังพอดีพ่อเพิ่นอีกแล้วมันนี่ฮัน เดี๋ยวจะมาถามไถ่เพิ่นคุณลุงเพิ่น ว่าวันนี้ได้กี่กระสอบแล้ว วันนี้ได้จากกระสอบเลยคุณลุง
กำลังมา กำลังมาอยู่นี่ เมื่อเช้านี่เขาเพื่องอันพระเจ้าเกี่ยวเขาหน้าปังนี่เมื่อเช้านี่
อ๋อเจ้าตัวใดเหรอ นี่บะกระจ้อนนี่บะหรือของข่อยพุ่น
นี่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 ของบักเอ็มนี่ของบักวินนี่
โอ้โอ้ได้จักกระสอบ
ขอเพื่องน้ำมันเมื่อเช้านี่
ได้จักกระสอบจักล้อ
โอ้ยบ่พอล่อดอกสามถุงนี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็เอาไอ้ น้องเขาแน่นะ
โอ้โอ้โอ้ <laughs> ตกใส่น้ำเลยเนาะ นี่ค่ะ
ลงน้ำเลย
ต้นเข้าของเอมี่เพียวชาแนลเบิ่งนี่โอ้เป็นเป็นเป็นปีนี่
เขากำลังสุกเนาะเขางามเนาะ
อืม ผู้เฒ่าเพิ่งกำลังเป่งน้ำลงมานี่เด้ ยันเป็นขี้ต้มบัดเกี่ยว
อันนี้ประมาณด้านหลังสงกรานต์ก็ได้เกี่ยวละมั้งนี่เนาะ
แมนแมน แมน
เอาน้ำลงนี่มันสิแห้งไว้แล้วมันสิสุกเร็วเลย
เออแม่นนะเป็นขนาดเขา นี่นะคะคุณลุงเพิ่น เป็นเมียงสมะเด้จังเฮิมเด้จังจ้าเด้ หมอเท่าเด้อนี่จ้า ลุงพ่อปุ๋ย ไทยบ้านโนซาท่านี่ละจ้าเห็นเราอยู่ตลาดกระทักทายแกได้นะคะขาประจำเกี่ยวหญ้าค่ะ
มาเกี่ยวแต่หน้าพ่นนั่นละหน้าของบ่มีดอก
<laughs> มาเกี่ยวแต่หน้าครูจอยเนาะ
เกี่ยวหน้าคู่เลยแหละ หน้าเจ้าของบ่มีขอหญ้าน้ำพ่นนี่แหละ
<laughs> ไม่เอ็ดจ้าเจ้าตัวเด้อ
แต่
คันตัวหัน
เอาแล้วนะ
อ๋อ
ก็เอามองมันยากเอาไปซะก่อนนะเอาไปเรื่อยๆแล้ว
เออ กันตัวพึ่งกี่ได้ตัว
เออ
เออ
เอาแล้ว
แม่นเราเล่นเอาจีปะเกระเจ้าลำพา
แต่ แต่บ่เอาดอกคนนี้ได้ยินว่าแม่นี่ก็บ่เอาดอก
บ่พุ่นคันตัวพุ่นมันหันตัวพุ่น แดนพุ่น โอ้แปะอยากให้แน่นอนเอียในไป นี่นะคะ เมื่อเช้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอได้เฟืองเอ ของเอน้องวิน ของเอเบาเอ็มเพิ่น กะคอลายก็บ่ได้นะลุงเนาะเกรงใจเขาเนาะเขาก็มีควายคือกันเนาะ
เออกับบัวลายแล้วกับพอ สามถุงนี่แหละ
เออเกรงใจเพิ่น
เขาก็ให้เอาลายอยู่นะแต่บ่กล้าเอาของเขาลายแต่ว่าเฮาก็ คิดว่าเขาก็มีกล้วยคือกัน
อืม แม่นนะ เนี่ยอ่อนเกี่ยวง่ายค่ะท่านผู้ชม วิถีชีวิตบ้านๆแบบบ้านเฮาบ้านนอกบ้านไอ้ชนบทเฮาไทโซ่
เออนี่แหละ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแบบ ธรรมชาติบ่ได้เน้นอีหยังมากมาย
แบบพื้นบ้านเฮาแล้วแน่นี่เนาะ
เออ หญ้ากับหญ้าอ่อนๆหญ้ากับหญ้าไรสารบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้ายาหยัง
บ่มียามีหยังยาหญ้านี่เนาะ
บ่
วัวควายก็กินดีเนี่ย
เออ เฮาแห้งระวังเฮาบ่ฉีดล่ะหญ้าล่ะแห้งระวังอย่ามันลงใส่เข้า
เพราะว่าเจ้าของก็ มีวัวมีควายคือกันเนาะ
แมน
แต่มันก็เป็นอันตรายกับเฮาพร้อมเด้อเป็นยาก็ได้
แมน
ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องใช้ดอกว่า ถ้ามันหลายอีหลีก็ต้องได้ใช้แล้ว
อืม แม่นนะ
เนาะ
เออ บ่มีละส่วนมากล่ะในนาบ่มี
บ่คือตอนแรกๆที่เนาะ หอยว่าหลายหอยที่นี่นะ
อืม
หอยที่นี่ผมหลายอีหลีแล้วที่แล้วก็เมื่อยอยากกลับแล้ว
บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีแล้วผมมื้อนี้เนาะ
อืมเก็บเด้ ค่อยก็ค่อยก็เก็บ
เก็บแล้วคนโตก็เก็บเก็บเก็บใส่กระสอบเนาะ
อืม
โอ้ว่าหลายอีหลีเลยเก็บใส่กระสอบ
เขาก็บ่เก็บไปต้มไข่กับตำหุ่งเนี่ยเนาะ กิโลละเจ็ดสิบผู้ใด
แม่นอยู่
เออ เจ็ดสิบแปดสิบยามนี่ยามอึดนี่
แต่มันก็ เป็นเงินอยู่เด้เนาะ
แมน
หอยเชอรี่ก็ได้
ต้องขายยามนี้
แม่นอยู่
ก้านเอาเจ้าคือบ่ก้านเหรอ บ่มีเวลาเนาะ
โอ้ย
เด็กน้อยบ่ได้มาหาเด็กน้อย
ก็มาอยู่เขามามื้อนี้แหละ
ฮอดมื้อนี่
มามื้อนี้แหละ
ฮอดมื้อ
ฮอดดอกฮอดก็ฮอดประมาณสักทุ่มสองทุ่ม
แหน่รถส่วนตัว
รถเออรถเออ เพื่อนน้องเขาเจ้านะรถ รถเขาอันลูกผู้ใหญ่บ้านนะ
โอ้นะมานำกับเจ้าไอ้นางตุย
เออรถลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ เนี่ยสบายเลย
เขาเฮ็ดงานเขาก็อยู่ หมองเดียวกันบริษัทเดียวกัน
อืม ก็แปลว่าเขาออกมาจากกรุงเทพแต่เช้าเนาะลุงเนาะ
มื้อเช้านี่สองโมงมื้อเช้า
โอ้แล้วก็อยู่ฮอดไอ้วิทย์บุญบ้านเฮาพุ่นละเนาะ
เออวิทย์พุ่นแล้วสงกรานต์พุ่นแล้ว
วิทย์บุญบุญบ้านเฮาวันที่สิบสามกะสิบห้าสิบหกกะได้แห่เมืองเทพแล้วเนาะบ่หันก็รถแน่นเนาะ สบายมีรถส่วนตัว
ไปง่ายมาง่ายเนาะ
อืม สบายนะสทางเขาซื้อของฝากพ่อแม่
ว่าแล้วรถส่วนตัว เอาคนนั่นคนนี้เมื่อก็ง่ายวะ
อืม ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากติดตามช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ